สวัสดีค่ะนักเรียนที่เรียนในรายวิชา มัลติมีเดียในเทอมนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มีใบงานเกี่ยวกับการออกแบบสื่อการเรียนการสอนนะคะซึ่งตัวอย่างที่ครูให้มานี้เป็นสื่อการเรียนการสอนเรื่องการติดตั้งระบบปฏิบัติการ Windows 8 และโปรแกรมพื้นฐานนะคะของรุ่นพี่ที่ได้ทำเอาไว้นะคะโดยใบงานนี้นักเรียนสามารถที่จะเลือกสื่อเลือกผลิตสื่อ อะไรก็ได้นะคะที่ตัวเองถนัดนะคะแล้วก็ครูจะสอนในเรื่องของการใช้โปรแกรม Captivate ในการสร้างสื่อนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะเพื่อให้นักเรียนได้เป็นไกด์ไลน์ในการออกแบบชิ้นงานนะคะก็สามารถคลิกเข้าไปหน้าแรกคือหน้าจอนะคะนักเรียนก็จะต้องวางรูปแบบองค์ประกอบตามที่ตัวเองถนัดตามที่ตัวเองอยากนำเสนอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆนะคะลองคลิกเข้าสู่เมนูค่ะต้องมีปุ่มนะคะหน้านี้เป็นหน้ายินดีต้อนรับต้องพิมพ์ชื่อเข้าไปนะคะอย่างเช่นครูจะใส่เป็นสมศรีละกัน โอเคกดตกลงเข้าไปนะคะหน้าถัดมาก็จะเป็นสไลด์ที่ 3 นี้จะยินดีต้อนรับเข้าสู่สื่อการเรียนการสอนนะคะโดยแสดงตัวแปรเข้ามาก็คือคุณสมศรีนั่นเองก็เข้าสู่ระบบนะคะหน้านี้เป็นหน้าของเมนูหลักนะคะซึ่งแสดงเนื้อหาที่เกี่ยวกับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะแบบทดสอบก่อนเรียนผู้จัดทำนะคะแล้วก็แบบทดสอบหลังเรียนนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อหา เมนูนี้เราสามารถออกแบบแบบนี้หรือว่าแบบไหนก็ได้ตามที่เราสนใจเอากลับไปดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะนักเรียนต้องอัดเสียงเข้าไปด้วยพอดีครูไม่ได้เปิดเสียงนะต่อไปก็กลับเมนูหลักก็มาเจอหน้านี้นะคะแบบทดสอบก่อนเรียนคลิกเข้าไปก็จะเป็นออกแบบแบบทดสอบไปด้วยนะคะโอ้นี่มีเยอะ คลิกตอบไปเลยอันนี้ตัวอย่างของแบบทดสอบนะคะสมมตินะมีหลายข้อมากเลยครูขอกลับไปที่หน้าหลักแล้วกันต่อไปมาดูเนื้อหาค่ะในส่วนของเนื้อหาก็บทเรียนในนี้จะมีทั้งหมด4เรื่องด้วยกันนะคะก็จะมีบูธเดี๋ยวขอไปที่บูธก่อนเลยกันนะคะก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับสื่อการเรียนการสอนแบบนี้นะคะ แต่ละเรื่องก็ ไปกลับได้นะคะ เป็นเนื้อหาที่เราอยากนำเสนอ นะคะเดี๋ยวกลับมาที่เมนูหลักนะคะแบบทดสอบหลังเรียนก็เมื่อเราเรียนเนื้อหาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำแบบทดสอบต่อไปก็จะมีผิดถูกนะคะ ให้ด้วยอันนี้มันต้องกดตอบ2ครั้งเพื่อไปข้อถัดไปเอาผิดอีก ต่อมานะคะก็ กลับมาที่ผู้จัดทำว่ามีใครบ้างนะคะอันนี้คือตัวอย่างไกด์ไลน์เนื้อหาของสื่อที่นักเรียนจะต้องทำใน8 สัปดาห์นี้นะคะเพราะนั้นขอให้โชคดีในการออกแบบสื่อแล้วก็ขอให้ออกแบบสื่อให้ถูกต้องเหมาะสมแล้วก็อย่าลืมใส่เนื้อหาที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ